สวัสดีค่ะ NN Property ค่ะ วันนี้ขอนำเสนอบ้านสวนโซนแม่ออน ลดราคาลง 2 ล้านเลยนะคะ จาก 9 ล้าน5แสนบาท เหลือเพียง 7.5 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ เนื้อที่กว้างขวาง อากาศดีวิวสวย หลีกหนีความวุ่นวายมาอยู่กับธรรมชาติ วิวเขาวิวดอย เหมาะสำหรับบ้านพักต่างอากาศ หรือบ้านพักสำหรับวัยเกษียณค่ะ เนื้อที่มีขนาด 2 ไร่ 42 ตารางวา บ้าน 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีครัวไทย เป็นสวนผลไม้ผสม เป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้ เป็นบ้านกึ่งล้านนาค่ะ เข้าเมืองแค่ 30 นาที ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่น น้ำพุร้อนสันกำแพง ม่อนพญานาค ถ้ำเมืองออนค่ะ วัสดุที่เป็นไม้เป็นไม้เนื้อแข็งอย่างดีเลยค่ะ สวย เหมาะสำหรับคนชอบสไตล์ไม้ค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อตามเบอร์โทรใต้ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ทางเรามีบริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยนะคะ สามารถเช็ควงเงินภายใน 1 วันค่ะ